สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะไปแมคโคร ที่จะไปซื้อพวงนมวัวมาย่างกินหมดแรงแม่นบ่
พวงนมย่าง
พวงนมย่างย่างนมวัวโอเคครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งกันว่าเขาสิเฮ็ดอีหยังกิน ไปเลย ไปครับ ออกเดินทางกันได้ Let's go เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงแมคโครเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตเข้าไปข้างในดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้าง นอกจากรายการที่เรา list ไว้ มากับพี่เอครับ นี่ สองคน โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ไม่น่าจะมีอะไรน่ากิน ไม่มีอะไรน่ากินเลยของกินตั้งเยอะแยะ
ตรงนั้นไม่ใส่ติ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
ว่าอันนี้ไกลอ่ะ คือเลขแปดตัวที่คุยของ เดี๋ยวเราก็ ถามพนักงานไหม มันมีเนื้อมีน่องมี มีเนื้อมีน่องมีสันคอมีอย่างหลายอย่างอยู่ย่างอ๋อเออเนื้อเนื้อเนื้อติดกันโอเคโอเค เอายังบ่เอายังบ่หรือว่า
โอเคครับเราได้เนื้อน้ำตกครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหยิบ ได้ยังวะเนี่ย
ซี่โครง หมูอ่อน
หมู <laughs> ที่โครงกระดูกอ่อน
ซี่โครงกระดูกอ่อน
ที่โครงหมูอ่อน
ซี่โครงหมูอ่อน กับกับคอหมู
กับคอหมูย่าง
ห้าร้อยหกสิบบาท กับพันสองร้อยแปดสิบแปดบาท
ไม่ใช่ห้าร้อยห้าร้อยหกสิบกรัม
วันนี้เราลงทุน
ลงทุนลงทุนหลาย
วันนี้เบิดไป
สปอนเซอร์เขาเขาเด้อ
เบิดไปพันห้า
หมดไปพันห้า ไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน วาร์ปไปเลย ครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำกับข้าวกันเลยครับ โดยเชฟ เชฟลงชัยครับ นี่ ถ้าอยากได้วาร์ปเขาเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ครับ
เปิดรับเปิดรับ
นี่ครับ ที่ไปแมคโครมาได้อันเอ่อวัตถุดิบมีอะไรบ้างครับพี่เอ
เอ่อซี่โครงหมูกระดูกซี่โครงหมูอ่อน
หนึ่งซี่โครงวัตถุวัตถุหลัก
โครงหมู
สอง
นี่
มีที่อย่างไรมีอย่างไร
ข่า ตะไคร้หอมแดง
กระเทียม
กระเทียม พริกแห้ง
ผงปรุงรส
นี่
นี่
ตำใส่กัน
ใบกะเพรา นี่ครับกินน้ำลำไยไปรอเชฟตำเครื่องเรียบร้อยเอาไปดังไฟก่อน
ก่อน น้ำลำไย
ไป
ตลกเลยเสียโลด
อันนี้รออะไรรออะไร
ปาก รอลิงเลย
รอลิงไต่ลาวว่าแหวนลงยาวอะไรวะเคิมตลอด
บ่ยังดอกเคียงข่อยว่า ส่งออกหมด แม่นเราอธิบายน้ำกล อ๋อ ปิดเสียงทั้งหมดแล้วก็อธิบายว่าวันนี้ นั่นนี่ แม่นเพราะว่าตอนที่เราเว้ามันอาจจะบ่เป็นเรื่องเล่าเรื่อง
ครับผมในระหว่างที่เรารอพี่ เชฟครับ เราก็มาดื่มศูนย์สามเจ็ดก่อนแก้แสบดากแน่จังหน่อยอุ้ย นี่เหมือน ใส่อะไรกระเทียม นี่ครับ เครื่องที่เราตำไว้ทั้งหมด ได้ถูกจัดสรร ด้วยช้อนตาม้าลายประนีประนอม เทลงไปในหม้อ
ตอนนี้ปลาน้อม
ครับผมอู้
ปลาน้อมปั่นอยู่ในศาล
พี่แสบดากครับพี่น้อง
โอ้ ปากโปวันแล้วกูบอก
ความอร่อยอยู่ที่ปากความอับปีอยู่ที่ดากแต่เบิ่งว่ามันสิอับปีบ่
โปวันแล้ว กูได้ตำเกียงในปากโปวันเราบอกเลย
แสบดากแท้ๆ
ตำมะฮุงตำมื้อเช้านี่กินก็ว่าได้ผู้เดียวหาขวงมัน
เป็นอย่างเค็ม
เออเออ
<laughs> เนี่ย เผ็ดแห้ง บกพริกคนใส่รสดำหนึ่ง
เออ
วันนี้ก็ที่เอาไปขึ้นเตาครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ดังไฟอยู่โอ้อาขัวมึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปดังไฟก่อนครับได้มือดังแล้วครับ
ไปเถอะไหม กูก็ว่าอยู่
นี่ครับคนดัง
ว่าอยู่ขาดที่ยังแสดงว่า
เดี๋ยวขึ้นวาร์ปให้ครับ
บ่บ่หมายนั่งอยู่หัวนั่งคิดจะได้ว่าเอ้ยขาดได้ยังวะ
ครับ
มาขาดได้ยังวะขาดเออหาขวาเว้ยเรื่องดังไป
ผงปรุงรส ใส่ลงไปครับ
ทำให้ไก่กิน
ตอนนี้
น้ำตาล
อ่า
ขาดบ่ได้คือของหวาน
ใส่น้ำตาลรวม
น้ำตาลหน่อยนึง
หมักก็ให้สปอนเซอร์น้ำตาล
ขาดบ่ได้คือน้ำตาลน้ำปลาหน่อยนึง
ซอสฝาเขียวป่ะ
เออมันซอสหอย
ฝาเขียวนะ บ่ทันได้ใส่อยู่ ทีนี้ไปบ้านไอ้เปิ้ลแล้วมื้อนี้ เลยคนเลยครับ
นี่น้ำติ
ใช่รถ
บ่ฮู้แล้วเพิ่นว่าสายเขียวเพิ่นว่า
เอาใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
บ่ใส่ก็บ่ใส่
ใส่ไปเลยเออพอพอเออ ไปพอ
เฮ็ดงานหรือว่าบ่มีเงิน
ไม่
นั่นนั่นนั่นที่ไม่มาอะไร
เสร็จแล้วอันนี้กี่น้ำครับอันนี้จังน้ำ
สาม
สามน้ำสิบห้านาทีได้กินเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากระดูกหมูใต้น้ำออกมาหมูหรือจ่าอันนี้มันเป็นกระดูกอ่อนไม่ใช่เหรอไปมาเบิ่งกันตอน สุก ครับแล้วตอนนี้เราได้เปลี่ยนน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้ำแล้วพี่
มาเอานี่ลงเอานี่ลงน้ำสามน้ำสาม
เปลี่ยนกี่น้ำแล้ว น้ำสามแล้ว
มันต่อ
ฮัลโหล
กะเพรา มา
มาใส่กะเพราครับตกหลุมปกซะละ นี่ใบกะเพรา พร้อมที่จะรับประทานนะครับแต่ว่ารออีกหนึ่งน้ำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราเด็ดอยู่แล้วระหว่างที่รอเราก็ได้เติมเต็มเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเคครับมารอชม ว่าที่แซ่บบ่
แห้งบ่
แห้งม
น้ำตกน้ำตกีเทพ
ขันแล้วปงซาก็นี่เรียบร้อย
นี่ละนี่ละนี่ละเจ๋วเลย
ได้ยินเสียงปอแปะปอแปะเดี๋ยวก็เลย
นี่ครับ
เฮ้
ปง
อืมกูฉีดมาได้บอสั้นใหม่ โอ้อยากให้กล้องได้กินได้เนาะ ไปเข้าไปปงกินกัน
พร้อมกัน
กวางเข่าครับนี่เขาเห็นกวางเข่าด้วยนี่
ของข้าวนะ
นึกว่าจะไปหาหอย
โอ้ว่าแล้วสามหน่วยพอดี ตัวตรงแล้วฟังนึง นี่อ่ะ
นี่เอาหางวัวน่าจะเด็ดไว้เนาะ
เออเปื่อยมันเปื่อยดีนะ
สุดๆเหมือนกันนะวัวสุดๆเหมือนกันนะ
เอาสักห้าน้ำนี่พอดีเลยผมว่า
ปรุงติดเผ็ดไว้สักหน่อย
ผักแต่งโรยนะ
เฮ้ยอธิบาย
กินแบบแซ่บๆอะ
อธิบายอธิบาย
อธิบายด้วยรสชาติอ่ะเออ
อธิบายแบบ แบบเก็บบ่
แอมแอมมาเลย
เอ็มครั้ง เผ็ดนะพี่อันใช่มั้งว่าเผ็ดบ่
เผ็ดปะ
อร่อยมากไงเอ็มครั้งอ่ะ
โอ้ตามพริก
แล้วเผ็ดไหม นี่ครับ นี่แหละครับ อือหือื
อ ม
แขวบุยพี่น้อง น้ำลำไย โอ้โห เป็นกับแกล้มชั้นดีครับ ถ้าใครไม่เคยทำหรือว่า เมนูใหม่ๆ แนะนำช่องนี้ครับล้อมวงพาเพลินจะมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูและได้ทำตามกันใครก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับเราก็จะมีคลิปมีเมนูใหม่ๆอัพลงเรื่อยๆให้ทุกคนท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็ได้สามารถได้ทำตามกันเป็นกับแก้มก็ได้กด ไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับไป
กดหัวกดหัวขายด้วยนะครับ
เจอกันในอี พี หน้าเราจะทำอะไรกันต่อไปชมกันครับ ไป